สวัสดีคุณดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมจักกินะครับ วันนี้ เฮ้ยไม่ใช่วันนี้เราจะมา รับดาวตกกันดีกว่าคนดูหลังจากเราเกลือไปเดือนที่แล้วไม่ได้อะไรมันเลยสักอย่าง มันรับเฮ้ยเราเอ้ยสองลุงว่ะคนดู เรามารับดาวตกย้อมใจไหนดูของรางวัลก่อนดิ ให้ ของลุงรอบที่แล้ว กบม่วงโอ้โหมาให้ตกใจรอบนี้กบม่วงสองตัวหรือเปล่านะ ไม่แน่ว่ะคุณดูไปค่อยๆเปิดทีละอันดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะ ยาวๆเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปเปิดทีละอันไป ทุบหมดเลยไหมทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวเนี้ยไล่ทุบไปก่อน หนึ่งตัวไม่ทำไมแจ๊ มันแบบทุบแล้วเว้นโอ้โหหนึ่งตัวโอ้โหโอ้โหทีละตัวเอามาทำแปะอะไรอ่ะ โอ้โหหนึ่งตัว เดี๋ยวยาวคนดู มาครับคุณดูตอนนี้แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคุณดู ก็จะเหลือสองลุงไว้นะคุณดู เดี๋ยวไปลุ้นสองลุงกันดีกว่า ปั๊บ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  ก็จะหมดแล้วครับ10ตัวยังไม่ออกเลยนะคุณดูเฮ้ยเอาดีๆนะ ดูดินั่นที่6อ่ะ ดูดิคุณดู10ตัวยังไม่ออกเลยอ่ะ หรือว่าของลุงนี่คือ10ตัววะ มันโดนเกมเหลี่ยมเหรอมานี่เข้ามา4ลุงอันแรก ไป เละที่4อันที่2ไป กบ9แล้วสวยคุณดู ได้แยกกันไปเลย ถึงจะได้ตัวน้อยแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะคุณดู22ตัวโอ้โห มันน้อยงี้ติดต่อยนะ สวัสดีคุณดูทุกท่านกันด้วยครับวันนี้มาพบกับผมจักกิกันนะครับวันนี้เราก็มาสุ่ม โคโลโบใหม่นะครับคุณดูถึงช้า แต่ก็มานะ ว่าเดือนที่แล้วเราไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณดู เพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดเดือนนี้กันไม่รู้จะออกหรือเปล่า กับ40ตัวและ300บี้นะครับคุณดู ไปไม่พูดฟังทำเพลงสุ่มกันดีกว่าคุณดู เว้ยตอนแรกเราไม่ลุ้นตัวนะคุณดูโคโลโบนี้งิกง่อยมาก ต้องหาเอาเด้อ ไอ้เหี้ย โอ้โห ตัวยังไม่ดีไม่ออกให้กันอีกโอ้โห มันจะเคยมีบ้างปะแบบห้าใบออกนะมันไม่เคยเห็นว่ะ เดี๋ยวนี้ในสุดยกเลิก5ที 3 4 ผมมาลึกกุย อยากได้เจอยู่นะ รุ่นเจอ่ะ หัวกระแลสี่ฮันมีแต่คนได้โคโลโบนี้มันออกง่ายเหรอเนี่ยเจเทนกาอยากได้อยู่นะในเมดน้ำอ่ะ แต่มันก็ไม่น่าปั้นหรอกคนดูป่ะใช้ได้7 ครั้ง 2 3 4 5 6 7ไป ทีเด็ดมันอยู่ที่เกียร์คนดูอันนี้สุ่มทิ้งสุ่มกว้างเหอะไม่ได้ต้องการโคโลโบเนี้ยงอกง่อยที่สุด หัวกระสี่ฮันมา2 รอบแล้วเราไม่ถูกชะตากับนายเลยมาตู้ธรรมดาบ้างดีกว่า มา ตู้ธรรมดา เท่งอ่างกับน้ำโคนี่ เฮ้ยคุณดูไม่ออกจริงเหรอวะ เป็นไปได้ด้วยเหรอ ไหนพี่ สักทีเถอะ มาให้เราบ้างเถอะเราไม่ได้ตัวใหม่มันเดือนหนึ่งแล้วนะ จ้าโอ้โหอัปลักษณ์งงลงมาทำไมลีออนลีออน รีก่อนเวยรีก่อนเวยทำไมเวย เข้ามา เข้ามาเราได้เลย มา เฮ้ยหรือว่ามันจะเกียร์ที่ตัว แต่ถ้าสุ่มเกียร์แล้วมันจะออกว่าคนดู เฮ้ย โอ้ยโยกะมาว่ะคนดูไม่ได้ต้องการ มาทำไมอ่ะ เรามาทำไม อยากได้เทนกะคนดูเฮ้ยหรือว่าสุ่มตีตู้มันได้วะคนดู เฮ้ย เราอยากได้เทนกะคนดูเราไม่อยากได้เคียวกะตัวว่องไวมันงอกง่อยอ่ะเอามาวิ่งเฉยๆหรอ โอ้ ล็อกเก็ตชานมาทำไมอ่ะเฮ้ยโคโลบูนี้ออกง่ายจัดเลยคุณดูอยากได้เทนกะนะมันเป็นไหวพริบอ่ะว่องไวไม่หยุดเลย เลือก3 ครั้งไป มาเว้มาเว้ โคโลโบนี้แม่งเอกจัดกระจายคนดูโอ้โห กดที่เจ7 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ไปเว้ยคุณดูสุด777มาหรือเปล่าเจเทนกะ อมลึกกุย จ้า โอ้กอฟ โอ้สรุปได้มาแค่ตัวเดียวนะคุณดูเคียวกะว่ะ สกิลก็ถือว่าแรง ก็ดีนะคุณดู แต่ก็อย่างว่าตัวว่องไวอะเนาะ ตัวว่องไวอ่ะเอาอะไรมากอ่ะ โบเดี๋ยวนี้งอกง่อยจัดเลยคนดูมาไว้รีไว้รีไว้รีไว้สุดเดิมเลย มาไว้คนดูเกียร์นี่แหละของจริง กดที่รูปเกียร์7ครั้งเห็นเขาบอกมา1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6ไปครับ เกียร์ มันอยู่ที่เกียร์มันไม่อยู่ที่ตัว เอาเร็วคุณดูปิดตาอยู่มาปะ มันมาปะ ยังวะ ยังวะ มายัง อะไรอ่ะโอ้โหแหวนโอ้โห โอ้โห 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 ไม่เคยจะดวงดีกับเขาเลยเรื่องเกียร์เนี่ย สรุปผลประกอบการวันนี้ด้วยคนดูได้เจ๊เทนกะมาตัวเดียวอ่ะ ไม่เจ๊อะเทนกะเฉยอะอยากได้เจ๊มากกว่า โอ้ ตัวเลยปะไม่เก่งนี่เอามาอยู่อ่ะ ช่างมันเถอะคุณดู เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าไม่ว่างว่ะคุณดูอาทิตย์หน้า